ย ไม่เมื่อไหร่ยายยายเอ้ย
จังกรอบ
อากอยตายโหลดเห็ดอีหยังอันนี้ฮะพยาย
ชิมเบิ่งแหน่
ซีมอีหยังตัวตีมซีมเฮากระแชบเลย
นี่ถั่วเลย
ใส่ปลาแดกบ่วะ
ไอเอ้ย
ฮะ
บ่มีปลาแดกเนาะ
ห่วยกูเกลือใส่กับบ่ได้แหละ
ให้มากินน้องเอ้ย
หึ
บ่อยากแซบน้องลัดตำแซบกว่า ให้มากินมันยังแอะแล้ว
ไผว่าใส่เกลือ
ขาดยังวะเว้ย
เป็นจะได
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ใส่เบิ่ง
อืมนอนเอาออกนะ
ฮะ
อี
นอนทำมักไอาย
จะได้สิแปลก
จับ จับทงเกลือมาให้อีกนะจ๊ะนะ
บ่ที่เอาด้ามจ้องเสียบไว้อยู่ เอาด้ามด้ามจ้องเสียบ อยู่น้ำมันบ่ออก
น้ำบ่ออกแล้วแสดงว่ามันอยู่ หยาดแห้ง
เอาโทษเลย ถือกล่องมาใส่
เด้อ ไล่หอดเท่าไดดอก
มันเป็นหนามหนามห้องมึงบ่
น้ำห้องกู้
อืมน้องของไอ้เพิ่น ถือกล่องมาใส่ไหม
สบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขทุกคน
พี่กบอีกแล้วพี่น้อง
ตอนหับเข้าสู่
เลี้ยงทรง
อ่า
สอง
อาหารเที่ยงเนาะ
เลี้ยงส่งได้มื้อนี้มา
เลี้ยงเลี้ยงทรง เลี้ยงทรงโดยปิ้งกบ
เฮ้ยคอยอัพคลิปได้
เออว่างก่อนก็ได้
ลิต้า เหยียบคลิป
ว่างก่อนก็ได้ไม่ได้
คอยอัพคลิป
มื้อนี้พี่น้องเป็นมื้อที่ที่หกหรือที่เจ็ดวะ
เดี๋ยว
ที่เจ็ด
เจ็บติวันอาทิตย์
เดี๋ยว
เจ็ด
ที่เจ็ด
จะมาวันอาทิตย์มื้อนี้วันอาทิตย์
สบายดี สวัสดีครับ มึงเช็ดยังไงกูเลี้ยงส่งกู มึงเลี้ยงส่งกูมึงเช็ดยัง
กบ มึงสิเมื่อไร
มึงเหนืออะไรเฮ้ย มีวิอ่ะ
เอ
จะบ่ได้เมื่อแล้ว
อบริเกิดเนาะไปหา
เบาอันมาพี่น้องคัน
สิไปหาอันไซเวสนะฮะอันพุทธกิโลบ่เกิดเนาะ
ว่า
มือห้าเสี่ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
ว่าสิอยู่ให้ฮอดสิบห้ามื้อก็บ่ครบ
ได้อีแปดมื้อ
จิ้มเสี่ยวแซงก่อน
ให้มันหอดจักสิบมื้อ
บักแซงในอยู่น้ำมันจะเบื่อขี้นากันละ ร้อนย่าบออีหยังบอกัน
ไปอันเจ้านายยายนะบ่บ่ได้อันนั้นคลิปยายอันนั้นได้
เมื่อไปเขาก็ไปเห็ดอยู่และสวนบักโยก็มีคือกัน
อยู่สวน
เอาสิกู
ไปหายายไอ้นั่นเฮ้ย
ได้พร
เออยายพร
ได้ไม่เท่าพ่อนบ่
ขายยังละยาย
อ่ะคือบ่ลอกหนังหั่นสลัดบ่ได้กินน้ำหั่นบ่ลอกหนัง
ปีงกบอีเลยพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้สิเฮ็ดกินสู่อันเสี่ยวกินนะ
ไปตลาดแล้ววะนี่
บ่กบ
มื้อนี้ไอ้แสงเป็นคนเฮ็ด
เนาะ เอาออกมา
กบเรือเมื่อวานนี้
กบหนองมาแต่บ้านใหม่ใส่เบ็ด
โอ้เขาคือตัวใหญ่แต่เฮ้ย
ไปเฮ้ยกูเอามาแปดโต
มันคู่เด้อยู่เบื้องนะ
ไปสาม
แล้วจะโต
ไปสาม
ดีแล้วไอ้มันแพร่พันธุ์แถวนี้
โอ้
มันสิบ่รอดแพร่พันธุ์ติเขาเหี่ยงอยู่ผู้อื่น
นี่แหละพี่น้องเอ้ยสิได้กลับแล้วเพราะว่าอัน
มันโดดออกแต่ขู่
อันบ้านนอกมาแต่อุบลเนาะมาลิน เขาก็เลยว่าสิกลับไปเทคแค่บนคืน ไปหาซื้อ
อันมาเนาะมีงานมีเวียกอยู่ปากเซเสียเพิ่นก็เลยสิพากันกลับเนาะกลับสองคนอยู่เพิ่นก่อนเฮาอะอีกประมาณ
เมื่อเด้อ
สองสาม มื้อพุ่นแหละเพราะว่าเฮาสิ
เมื่อไว้ได้เว้ยคิดฮอดยายได้
ยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่พี่น้อง
น้ำเมื่อน้ำเมื่อ
เมื่อยไว้
ไปหา ถ่าย
พวม
สิซื้อซอยสิซื้อซอย
หาถ่ายอยู่พุ่นต่อ
พวมมันไฟมานี่จะได้ไฟดับอีกไปนอนอยู่
จนนั้นไฟมอดหันแล้ว
ความ
ห้องบ่ตื่นอีก
ได้ฮะ
ความไฟมาเมื่อห้องนี้มันก็ดับอีกคือเก่า
บ่มีดับ
โอ
TikTok มึงเห็น้บ่ TikTok เขาซุมไฟกันตลอด
แต่มันบ่ทันได้ซุ่มติมึงเมื่อก่อนนะเบิ่งมึงเมื่อห้องนี่มึงก็ปิดไฟนอนนี่
นอนบ่ถือกันอีกกับโยกอะ
อืม
โยก็นอนแต่หกโมง
คอยตื่นเพิ่นนอนคอยนอนเพิ่นตื่น
มักโยนี่มันสิเมื่อไปนี่มันก็ ปิดประตูแล้วเอาเกิบเขาในห้องแล้ว
ถ้าเกือบจอดไว้แน่
แห่งลายมือแล้วนะเป็น
คันบักโยอยู่ห้องบ่ได้เห็นหน้ามัน
ทิศหนึ่งพอดี
อืม
บ่เห็นแล้วตอนคอยตื่นเจ้านอนตอนคอยนอนเจ้าตื่น
คอยก็ตื่นคือกันแต่มันบ่เห็นเจ้ายังบ่ทันได้สี่ห้าโมงแลงปิดประตูทิ่มแหละ
โอ้
เด้
แต่แรกนี่อันนั้นเมื่อนี้นี่
แถวนี้แหละเขาว่า
เสียงกบบ่
เมื่อนี้เมื่อนี้นี่หงเฮินผ่าอะไรนี่
เออ
กูว่าสิโดดลงมาแต่คือบ่ได้
อ่า
ไปจับเอากบเจ้าน้ำมันห้องอยู่แถวนี้นี่
นี่แหละอยู่ปอกหนักนี่
อาโย ข้างเบิ้ง
มันออบแอบออบแอบออบแอบแถวนี้นี่ มันใหม่ก่อนสุกเลยไอ้แสงนี่ทาน
เหี่ยวก็
นี่ข้างถึงๆ
มันแห้ง
หาบอลข้างๆสูงๆหรือว่าเอาขีบขีบออกบ่ หรือว่าขีบอันทานออกอีกบ่ยันมันลาย
ปิ้งกบตำมักแตงพี่น้องมื้อนี้
บ่ปนดอกเนาะ
บ่บ่
ของหมูมึงบ่
แต่คอยหั่น
ขอไก่ยังวะ
มึงใหญ่พอไก่ไปพุทธ
เออนี่นี่อันเป็นอันนั้น ขอกของหมูของเป็ดของไก่ของไก่อยู่พี่บอนบอนข้าวโพดนะ บางหันก็เฮ็ดอันพามพามไก่
ทำไกล
พามไก่ไข่เด้พี่น้องติดตาม Khamseng มาด้นก็คือสิวเนาะ Khamseng มื้อก่อน Khamseng เฮ็ดอันพามไก่ไข่เนาะซื้อมา
อันดูเลยมันสิได้ขาย
อืม
อันนี้บ่คนบ่ได้อยู่นะ
ๆบ่ได้อยู่ที่เจ้าของเขาที่มาเอาก่อน
นั่นบอนบอนน่ะ Khamseng ลงทุนไปสิบ สิบ สิบแปดล้านบ่รวมๆทั้งเบิด
ลงทุนไปละ
ลุบบ่
สิบแปดล้าน
ลุบบ่
ได้ไข่มาเท่าไหร่
ลบมาแล้ว
ทึนยังบ่ได้แม่นบ่
ตาย
มันช่วงนั้นพอดีเงินขึ้นเงินเฟ้อพอดีนะ
โควิด
นี่
ช่วงดังๆแหละไก่ไข่มันบ่ทันกันดักเอาหอดไก่
ไก่มัน
ได้อยู่บ่ไข่ฮะมึงได้จังหน่วยเวลามึงเลี้ยง
เขาเขาเขามาลักไข่ มื้อละสิบป้ายมื้อละเศร้า
โอ้ มันก็ไข่ดีอยู่เด้
ไก่ไข่ไก่เศร้าแปดโตบ่ไก่
แต่บ่ทันหัวอาหารมันหั่นแหละเนาะ
หัวอาหารก็แพงพอดีพี่น้องสอบหนึ่ง
ไก่สิบกิโล
สอบหนึ่ง แสนแปดบ่ สอบเท่าใดวะ แม่นบ่หรือว่าสองแสนกว่าวะ
ถือทำที่แสนเจ็ด หอยซื้อสองที่สองสองแสนแปด
อืมดังขวกๆอยู่หอนอก
พอแล้ว คันหู ไปไงน้ำเวียด
เดี๋ยวมื้อนี้สิปิ้งกบแล้วก็ตำหมักแตงเนาะสู่สู่เพิ่นกินเนาะพี่น้อง
เลี้ยงทรงเลี้ยงทรง
ประมาณบ่ายสองบ่ายสามพุ่นแหล้วออกมื้อเนาะ
เฮ้ยเขา เขาอัน เลี้ยงส่งกันเขาก็บ่ได้กินกบได้กินกุ้งกินปลาหมึกไปว่าซั่นกินบุฟเฟ่ต์ไป
มึงเห็นตินี่สิ
อยู่ไสนี่จะไปกินอยู่ไส
สภาพอันเวียดล้อมอยู่แถวนี้
เออก็เด้อาหารแถวนี้แหละเลี้ยงส่ง
อืม สภาพแวดล้อมเป็นป่าแล้วนี่ก็คือสิมีแต่กบเป็นป่า
ยอมแล้วจะกินกุ้งกินหมึก
ประมาณบ่ายโมงครึ่ง
สองสองโมงเพิ่นแหละ
อันนี้มันก็บ่ายเลยเด้สิบ่บ่ายหรอบ่เกือบเลย
ประมาณสองโมงสามโมง
อืมฮอดพุ่นก็
สามโมงยามมันหอดค่ำบ่มีเครื่องนั่นแหละ
ฮอดพุ่นก็ประมาณห้าสี่โมงปลายห้าโมง
ไปหาซื้อเสื้ออีกหนุ่งฮะ
หาซื้อเสื้ออีกวันนี้
บ่มีดิ เสื้อตัวเดียวก็พอแล้ว
ไปงานวะงานนี่ตัวแรกเลยวะงาน
โอ้ไอ้เพิ่งสิเมื่อออกงานเนาะทุกคน
เออ ไปพอดีแหละคำแสง
ครับด่วน
แล้วเวียกแล้วงานก่อนเมื่อนำรางประมาณสามมื้อซะอ่ะ
เอาสิไปปากซองจัดไว้ล่ะ
แมน
ให้บักโยแท็กทักหาแบ็ค
เดี๋ยวพวกเฮาสิมีทริป
แบ็ค
รวมกันเรื่อยๆเนาะ
แบ็ค อีหยังก็
บิ๊กแบ็ค
บิ๊กแบ็ค
มีทริปอ่าไปนำกันรวมกันเรื่อยๆพี่น้องก็ติดตามชมตาม
ช่วงนี้ก็สิพากัน
อ่าช่องต่างๆของพวกเฮาแหล้วเนาะ
เบิ่งไปอะไรทุกคน
ออกหอเหินเดิน
เดี๋ยวคำแสงก็ตามไปแม่น
มีเสียงหัวเราะแน่มีแบบบ่มีอีหยังแน่
เดี๋ยวสิสร้างสีสันสร้างเสียงอ่าให้พี่น้องได้ได้หัวได้ยิ้มได้หัวไปนำแหล้วเนาะ
ก็เบิ่งไปนั่งเว้ากันแน่
แต่ว่าได้ได้เบิ่งคลิปตลอดแน่นอน
มาสร้างพันธมิตรกันทอดพี่น้อง
แต่ว่าได้เบิ่งคลิปตลอดแน่นอนช่วง
มึงยังบ่ล้างเนาะ
หึ
นี้
โก
บ่ล้างว่าสิเมื่อจังซี่เลย
กูสิเมื่อไปนี่เลย
ว่าสิเมื่อทางใดทางเก่า
สมมุติเราหยักเนาะอันนี้เป็นภูเขา
เป็นเป็นตาขี้เดียด
โอ้เออเอาแต่เนาะแต่เด็กน้อยนี่อันนี้ได้นี่ปั้นได้นี่ โอ้เออหล่นกับปากอีนี่แต่แม่
โอ้กินคนวะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
กินคนวะ
เจ้าจะหนีไปไหน
มันก็บ่มีตะปูเนาะในหันเนาะ
มึงเคยเห็นหยักเหยียบตะปูบ่เคยแต่
มันก็สิเจ็บอยู่เนาะคันอยากเหยียบตะปูเนาะ
เจ็บอะไร
อืม
แต่เฮาเหยียบเศษหน่อยๆยังเจ็บเนาะ
เจ็บ
อ้าไผได้เสียว
มันก็สิประมาณน้ำแก้วสำน้ำแก้วมั้ง
ใครเอา
เออตะปู
เนาะ
เออประมาณ
เนาะ
ตะปูก็
นั้นแหละ
นะ
สิประมาณนั้นแหละ
ซ้ำเสียนซ้ำมันนี่นี่แหละ
อืม
จะพ่ออยากจังแน่บ่เห็นสมมุติว่าคนอยู่หลุมเนาะมันบังเนาะ
อืม
เออ ภูเขาเพื่อสิหาช่วงบางคนบางต้นไม้ก็หาบ่เห็นแล้ว
ตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม
จะได้สิกินอิ่มเนาะคนโตสมุด
เจ้ามนุษย์ฮ่า
กูว่ามึงเบิ่งนางลายโหดเลย
เอ้าก็เบิ่งนั่งตลอด
ไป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 หานางทาหมดไป จะน้อยได้กินอยู่ดอกเขา
โอเคพี่น้องเฮาก็สิลา เอฟ ซี ไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเด้อ
ย่าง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  ให้กบสุกก่อน จะน้อยจังสิพานมาแกล้งพี่น้องตาม
ยายแสงเลย
ตามกินข้าวพี่น้อง สุกแล้วบ่กบอืมใหม่
ใหม่แล้ว
แล้วจังแฮม
อือฮึ
ประกอบ
กรอบกับกรอบโพดเออ
จะลอกหนังให้กูกินได้เด้อ
ยังมีหลอกหนังอีก
ขอเอาโตนมันอันหนึ่ง
อืม ว่าว่าจังสันเนาะ
อ้าว
เรานั่งอยู่หัวออกนะ
กินไม่ได้ วิบ่เอา <laughs> แห้งใกล้แล้ว กินแต่เพียงอันแอวมันลงมา
โอ้ กินกบกระเหลือก ซ้ำพอแบะอีกเลย
คือว่า บ่กินจ้ะ
อ้าว ก็บ่ได้กินได้กินแต่ข้าโถย
<laughs> กินแต่ขาโถยขาโอยมัน ก็เฮ็ดอยู่ไสหนอมันอันนี้เด้ มันดีบ
ปลาแดกตำเบิดบ่
เบิดแล้ว จุ่มยาวเฮ็ดแจ่วเสมอเสมอมันก็เบิดแล้ว
บ่มีคำว่าตวง
หอนเนาะ
แต่เทเลย ใส่บวงเด้
นี่ดิ คือบ่บวง ตำปลาแดกอันนี้มันจังหอมใส่หลายๆบางพริกเผ็ดนะคะ
หือ
พริกค่ะ
โอ้คนแม่คือกัน
เจ๊หลายเฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ย
ใส่มังนาวตัวจะอันนั้นเด้
ตามหานไปตาม ไม่อ่อนจะเอาตรงซ้ายมาใส่
ได้เหรอ
โอ้ก็เขาใส่อยู่แล้ว ใส่เป็นอยู่แล้ว
ใส่เบิดบ่
ก็อยู่หันยะมันบ่ได้
ได้คือกันจะเป็นใส่กันโอ้ ความมันแข็งยืดยืดจนมือสั่น
อากู
เหยียดกันเนาะ
มีกระบอก
มันใส่แห้งดีลูกกระสุนไปแห้ง
จะมีดอก เด้มีตัวเขา
หน้าใหม่ตัวยืด ยืด
สิเปลือกมันน่ามันจังหอม
มาคีนคันนกกดอันนั้นคันจะเอากระสุนอันนั้นตายแล้ว
เนาะมันใหญ่เนาะ
ยิงมันแค่เลย
หอนดีพี่น้องเอ้ย
ลงเนาะ
ลูกมันหน่อยเลยมันหน่อยไม่ถึง
มามามาขึ้นมาขึ้นมา
แล้วแล้วบ่ยาย
แล้ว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 
แล้ว
มาชิมบ่ เตะจอกกูได้
โอ้ยจอก
เกือบซุยน้อยหนึ่ง
บอกน้ำกับ
บะซิมก็แซ่บนะ
บอกน้ำกับสิบ่ทัน
อย่าตื่นยายนะ
<laughs> นอนได้เพิ่น ปาดโธ่
เนี่ย
เกลือ
แล้วจังนัว
อีพ่ออีแม่เกลือ
จังนัวเลย ก็อนุญาตตัดดินบาทนึง
ปัดปัดปัด
แม่ถั่ว
โอ้ย ไม่เมื่อไหร่ยายยายเอ้ย
จังกรอบ
อากอยตายโหลดเห็ดอีหยังอันนี้ฮะพยาย
ชิมเบิ่งเนี่ย
ซีมอีหยังตัวตีมซีมเฮากระแชบเลย
นี่ถั่วเลย
ใส่ปลาแดกบ่วะ
ไอ้เอ้ย
ฮะ
บ่มีปลาแดกเนาะ
ง่ายกูเกลือใส่กับบ่ได้ได้แหละ
ให้มากินน้องเอ้ย
หึ
บ่อยากแซบน้องลัดตำแซบกว่า
<laughs>
ให้มากินมันยังแอะแล้ว
ไผว่าใส่เกลือ
ขาดยังวะเว้ย
เป็นจะได
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ใส่เบิ่ง
อืมนอนเอาออกนะ
ฮะ
อี
นอนเฮามักอ้ายใส่นอนเฮาแห้งสดกิน
เอาบวงนะต้องอย่าเทเนี่ยน่ะนะเฮ็ดมันเป็นแต่คือคนกินนี่
ใช่เหรอนอน
มันดี
เอาละในถึง
ในตอนหมักแตง
ตอนเต้
นอนประแดกก็เป็นหยัง
เออ จะไปนอนจังนั้นเนาะ
เดี๋ยวพาว
จ้าง
จ้าง
จ้างน้ำปลาใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลา
น้ำปลาเอาบ่
อืม
น้ำตาล
น้ำตาลบ่พออีก
แล้วคนเฮ็ดกินบ่เป็นเนาะ
เต้ทีมนะเฮ้ยเอาใหม่นะ
ทำไมเหรอ
เฮ็ดคอนเทนต์ปะเตะทีม
แต่มันในแซงไอ้แซงกระตา ตีนกบตีนกบใหม่
กินซะ
<laughs>
กิน
แจ่วเฮ็ดหั่นเด้คือบ่เอาลงมากิน
เออกระเจียวเฮ็ดน้ำ
กินมันเบิดเด้อ
กินให้มันหมดโลก
มันกินได้อยู่ที่
ยังได้อยู่ติเนาะใช่แล้วถ้วย
โตอันไหนฮะเด้
ฮะ
โตแจ่วเฮ็ดป่นเฮ็ดก้อยเฮ็ดน่ะ
ใช้โต๊ะนั่น ตัวสุ่ม
ชมบ่
เอออยู่ในรังอันทางหลัง
ในแก๊สนั่นบ่
สุ่มมามันกินแห้งคัก
สมเนาะเขา
อืม
เขาบ่มักกระเทียมนั่น
เออลืมแบ่งให้แม่มึงนำสุ่ม
อืมเดี๋ยวบ่กินของดอง
เราอยากเจ็บท้อง
แสบกระเพาะ
บ่ของดองของอันนี้เราบ่กินบ่ได้
เดี๋ยวบ่ คันเฮ็ดปวกซื่อๆก็
คักแล้วบ่นี่มึงสินี่
พอแล้วนะ
จานมันหัวเลยค่ะ
น้ำมันสิไหลออก
ใช่แล้วตักเอาแต่ตอนมัน
เย้
กบก็ใส่จานเอาซะกบก็
ใส่กระตาดนี่แหละเอาเอาใส่กระตาด
มามามา
ถิ่มเปะไปตาบ่อยากเนาะ
มามามา มามามา
เบิ่งทางกล้องไว้ก่อน
โอ้ตำแตง
ใช้อันเขา
อาหารเต็มผ้าพี่น้องมานี่ มาเด้อมาเด้อ
ยับไปไก่
อาหารเต็มผ้ากีตาร์เต็มหน่วยบ่ยังบ่ได้ช่วยงาน
ได้แล้วย้ำมาพี่ก็ได้ ได้แล้วย้ำมาเออ
อ้อหอนเลยเว้ย
หมกเพชรเลย ยังบ่อาบอยู่เด้อกูยังสิกลับ
มาเด้อมาเด้อกัดเลยนะ
ยี่แค่นี้เลย
ดอกนังให้แน่
โอ้ยกินกบนี่ก็ยากเนาะ ฮะมันก็ติดตัวน่ะนี่
คันมึงบ่หลอกนางให้เขาเขาสิไปหาผัวใหม่
ฮะ
อืม
เอาสั่นบ่ต้องหลอกดอกเอา
เออเอามาซะ
เอา มันหลอกบ่ได้มันติด
เดี๋ยวสิให้น้ำได้
ถ้าปิ้งแห้งนะ
อะโก แถมเงินอีกล้านหนึ่ง
โอ้โห
แถมข้าวสารอีกกระสอบหนึ่ง
แบ่งครึ่งได้สิว่าแถมหลานหนึ่ง
ข้าวสารอีกจังห้าโลเอ้า
บ่ยาแหละคงสิไปเอาน้ำผัวใหม่ก็ซะ
อ้อหอนนี่เว้ย น้องกะซีเนาะ
อืม
มาพี่น้องมา
เรื่องกบตำบักตัง
เป็นอะไรเบิ่งว่า
เอียง
เบิ้งกับเบิ้งเลย
กูยานป่นหายานมันบูดอะไปจ้ะ
จำเบิ่งกินสิเบิ่ง
กินไหมอ่ะแปลกๆเลย
เอาบวง
ชิมดูโยก
คุยเบิ่งอย่ามันอย่ามันบูด
ชิมเจ้าอะไร
คือขโมยเนาะ
เจ้าหูรสชาติ
ลมก่อน
ดมก็ดมปันเข่า
อ้ายบ่ ยัง
แต่เราจะเอาตัวนี้มาดมแล้วกันอยากดมไอ้ดมปันขาวปันปันดมมึงแล้วก็จับ
เป็นยังไง
ยัง
อืม
ยัง
ฮะ
ยัง
เอ๊ะ ตัวบ่จัก
ยังบ่ทิมอยู่
เอา เอาหมกแตง กินกับปน
เอายังบ่ทิมอยู่ยังวะ
ฮะ อีหลีบ่
หาสิเบิ่งติ
กินข้าวโถยกินกบกินตะคาโถยกระโตกระเต้ให้พ่อแม่ อืมก็ตบสะบอต่อเนี่ยเนาะ
ตบมันเลยนะ เขามันใส่คุมตาเนาะ
เฮ้ย
เมื่อเจไปงานเมื่อแรง
จับจับบวง กินเลยกินมักเล่นเลยผิวดีเลย
อืม
เอาเบิ่ง ไว้ไว้นี่เต้
สาเกิน
กินมักเล่นเลยผิวดีเขาว่ะ อ่าเห็นบ่
โอ้
แข็งอยู่เนาะ
กินมักเล่นผิวดีเลย สุดยอดเลย
คนละผิวเลยอันนั้น
กินได้บ่หรือบ่ได้
กินได้เบิ้ลบอกก็กินมันเกะ
คำเดียวเอาอีกคำหนึ่งเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่โดดนะ
ชิมเบิ่งเสีย
สินะอยู่
มึงหนนะ
กินได้
กูบ่จักรสชาติว่ามันบูดเป็นอะไร
เอา ตาองจ่ายบ่
อืมมึงมึงกูกินมึง
เป็นไง
ซึ่งโดนแท้
ยัง
ยัง มึงอีกนะเสีย
บ่ พอแล้ว
บ่ ให้มึงอีก ไปไป โอ้ย ไป
สดเอาอยู่
ยังวะ กินโลด บอกว่ายังก็ยัง
บอกไปถิ่มดิ
แต่ตัวนี้ยังมันบ่ยังได้
เสียดายเนาะ
ส้มไอ้นี่มันแห้งกลมแห้งคักละ
สมมันปลาได้ด้นอยู่สม
ก็เห็นอันนั้นสมประจอมก็เห็น
ย่ำประจำ
ว่าได้ สิมีผู้ใดกิน บัดกินแล้ว เออวันหน้าจะเฮ็ดให้กินอีกแน่เด้อว่าเดี๋ยว
สมพักกลุ่ม ไม่ใช่ยุ่มละมัก
เขาก็มักคือกันส่วนประกุม
มันมีชมผักบ่ ชมผักเทียน บ่แม่นบ่
ผักเสียนผักกุมก็อันเดียวกันแหละ
หึ
ต่างแต่คนเอิ้น
คล้ายๆคือกัน
หึ อันเดียวกันบ่
อันเดียวกัน
ตามแต่อื่นบ่
กินนะเต้หัวมันนี่ฮะ กินตะขา
มา
มันเก็บไว้กิน
กินแสบมาก่อน
อืม
อืม ต้องกินตัวแสบก่อน
กระดูกอ่อนมันหักกิน
โคตรหอนเลยพี่น้องเอ้ย
อ้าว
ไปเอาข้าวโพดมากับบอเลยเป็นเปิดเปิดเบิ่งก่อน บ่ตีเบิ่งก่อน
ไอ้เอาใส่แกงจืด
มันก็แสบแบบนี้
กินหมดเปลือก
อืม
กินหมดแกน
ยำกินมดแกนมันนะ
ยังไง
มันอยู่ในหั่นแหละ
นี่วันนี้นะมันได้อยู่อันหนึ่งสองสองสามอันพุ่นแหละ
ยังไงก็
มันอยู่ในหั่นแหละมันทันได้ปรุงออก
มันเขาเอาไปใส่เอา
ต้องต้องตี
มาเด้
มาหลายยังหาได้อยู่หรอก
ต้องตีเอาก่อน
เนาะเพื่อจุ่ม
หวานไหมฮะ
กระโพด
ข้าวโพด
อืมมามามาขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อ
พูดละพี่น้องไปพอกันพูดละทีมงานทำไมบอกเท่คือเก่า
ปักเช่ปักเช่
เจอกัน
อืม ตีบังกรตีบังระบ้า
หักเอาเลย
อย่าไปหักเออ เดี๋ยวกันคลิปไหนพี่หนาเด้อพี่น้องเด้อ หอมเลย บ๊ายบาย ไปเลาะหักมาเลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวสิเบิ่ง
ตีเบิ้ง
โอ้ขาเบิ่ง
ตีเบิ้ง
เด้ไหนมันค่ะ
อืม
เขียวโบ
วองบอก
คือสิยิงแขวเลยปูปลูก
ไม่ใหญ่
แม่ละเมื่อย
แม่มึงแค่วอง
เล็กหน่อย
อืม
คนแค่วองอ่ะเขาว่าว่าหามปลูกกระโพด มากระโพดมันสิ
กะอันนั้นเด้พอนุ่นหั่นดิ
อืมเขาห้ามปลูกกระโพดคนแค่วอง
จะวองทุกคนเนาะ
อืม
จีจี
ต้มเอาบ่